ต้นฤดูกาลเช่นกันนะกับ CCX ของเราก็เริ่มเดือนอะไรฮะ
เดือนกุมภาครับเดือน
อ๋อนึกว่าจะตามไปติดๆ <laughs> เอาละครับก็เป็น ไคลแม็กครับออกสตาร์ทไปแล้ววันนี้น้องนิโม่ก็ถือว่ามานะฮะเหมือนมาโชว์ตัวให้พวกเราได้เห็นกันนะครับตามคำเรียกร้อง
นะ
นะฮะน้องก็จับ
และที่ขึ้นมาเป็นพัสกรขึ้นมาก่อนครับหมาย3
โอชิวันนี้สนามถนัดมากสำหรับโอชิ นะฮะ น้องนิโม่จิรัตน์วรรณักโอชิขึ้นมานำก่อนครับ น้องนิโม่ก็ตามมาเป็นรถ250อยู่ญี่ปุ่นนี่แข่ง450นะฮะ ทั้ง2โมโตเลยนะฮะก็เรียกว่าเกมการแข่งขันนั้นก็สร้างความฮือฮาให้กับชาวญี่ปุ่นแล้วก็ทีมงานของ HRC Honda นะนิโมจิรัตน์วรรณลักษณ์ครับวันนี้ก็เป็นโอกาสดีของโอชินะครับ ได้สัมผัสกับน้องอีกครั้งหนึ่งนะหลังจากที่โปรแกรมของการแข่งขันนั้นก็ห่างหายไปนะแม่เอาเต็มที่เลยครับพนักการบุญชาลีวัฒนกัลยาครับ4 คันนี่หัวแถวของเมืองไทยเลยนะครับ
เอาแล้ว ไม่มีใครยอมใครเลยครับ เอาแล้ว พันธการบุญชลีนี่ก็ไล่ตามเลยครับแม่ประกบตามตูนเลยล่ะ
วันนี้ต้องบอกว่าโออิชิพัสกรในขี่หลายรุ่นนะ ความถนัดในสนามอาจจะเยอะจริงๆนะครับแล้วก็ในส่วนของดิโม่นั้นบอกวันนี้ไม่ซีเรียสนะจะเข้าอันดับที่เท่าไหร่เพราะว่าน้องบอกว่ามาขี่กับพี่ๆเขาแล้วก็ขี่กับน้อง ด้วยความยินดีนะครับด้วยความยินดีที่จะมาขี่นะครับในวันนี้ก็ไม่คาดคิดเหมือนกันว่าน้องจะมานะครับ ตอนนี้ต้องบอกว่าสุดฮอตของเมืองไทยแล้ว นะฮะ ยำยำก็ จับเซ็นสัญญาให้การสนับสนุนทันทีเลยนะครับ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปยำยำนะฮะก็เข้ามาด้วย วัฒนกัลยาครับ ก็เอาพอสมควรแล้วครับ นะครับนิโมจิรัตน์วรรณลักษณ์นะครับภาพที่เห็นนะฮะ สาเหตุที่สนามซูโก้นะฮะติดในอันดับ7ของนักแข่งเอเชียแต่ว่าอยู่ในประมาณอันดับ10นั้นก็เพราะว่าเกียร์มีปัญหานะครับ ในข่าวอาจจะไม่ได้ลงไว้แต่ว่ารถนะมีปัญหาเรื่องเกียร์นะครับก็เลยทำให้ ในการแข่งขันได้ผลลัพธ์ที่ไม่ดีมากแต่ก็ถือว่าติดใน top 10 นะฮะ top 10 ซึ่งมีนักแข่งนะฮะ ระดับโลกมา2คนด้วยนะครับ ก็ยังคงนำมาครับสำหรับ รูปหล่อโอชิพัสกรปริยวงศ์ธรที่2นิโมจิรัตน์วรรณรักษ์ครับ และที่3บรรณการบุญชาลีและที่4นะวัฒนกัลยา วันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะฮะสำหรับแฟนคลับนะชาวนักแข่งภาคตะวันออกนะครับปกติน้องนิโม่นี่ต้องบอกว่าในส่วนสังกัด จะไม่อนุญาตให้น้องมาขี่ในระดับ นะฮะ นอกเหนือจากการแข่งขันชิงแชมป์ประเทศไทยและเอเชียแล้วนะครับเราอาจจะปีนี้อาจจะไม่ได้เห็นน้องอยู่บ่อยๆนะครับ ก็วันนี้ก็เคยคุ้นเคยกับ คุณบุรีจงช่วยวงนะครับเคยมาทำการแข่งขันฉะนั้น ความผูกพันและความสัมพันธ์นะครับ มาแล้วครับ ผู้ใหญ่ดำบอกว่าเฮ้ยตามมาแล้วเฮ้ยเอาแล้วผมไม่รู้แล้วฮะ ผู้ใหญ่ดำบอกอะไรวะแป๊บเดียวตามทันแล้ว เป็นเรื่องแล้ว จับลายแป๊บเดียวครับนีโม่ติดเข้ามาแล้ว เอาละครับ เรามาดูนะครับว่าความอัจฉริยะ ของน้องนีโม่กับโอ้โห โออิชิเจอระนาดชุดนี้เข้าไปติดเข้ามาเลยทีเดียวครับ เอามาเล่นกันดีกว่าโดนไม่โดน โดนไหมครับ เดี๋ยวเอาเงินที่ support มาลงเดิมพันดีกว่า โอ้โหมาแล้วครับ นีโม่นะฮะก็ใช้ความคุ้นเคยในการซ้อมเพียงรอบเดียว อันนี้ก็ไม่ได้เชียร์ออกหน้าออกตาก็น้องเป็นความอัจฉริยะนะฮะเป็นความอัจฉริยะแล้วก็ค่อนข้างที่จะ happy สำหรับ Honda Japan นะครับ Honda Motor Japan นั้นก็ ค่อนข้างที่จะชื่นชอบนะฮะในสไตล์ของการขับขี่นิโมจิรัตน์วรรณลักษณ์นะครับแล้วก็เปิดอ้ารับ นะฮะที่ประเทศญี่ปุ่นเลยนะครับ ก็เข้าในอันดับที่ 8 ของ อายุ 18 ปี นะอายุเพียง 18 ปีแต่ว่าน้องสูง เกือบ 2 เมตรนะครับสูงเกือบ 2 เมตร เรามาดูโออิชินะฮะ จะรักษาเขาเรียกว่ารักษาอะไร เขาเรียก ฮะนิดนึง นิดนึง ดูที่จะหนีน้องได้เปล่า มาดูโออิชิฮะ เราแข่งกี่รอบนี้ 12 รอบ เสร็จโจร <laughs> ผมนึกว่าแข่ง4 รอบ 5 รอบ 12 รอบครับ โอ้โหวันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีนะฮะแล้วผมเองก็ นะได้ไปประกาศนะฮะที่บิ๊กแจ๊ส นะฮะพลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่างครับ ก็ได้จัดงานแชมป์ double แชมป์นะครับประวัติศาสตร์หน้าหนึ่งของเมืองไทยเลยทีเดียวนะโอ้ย โอ้ย เป็นไรไหมครับอ้าวดูแลหน่อยครับกู้ภัย ด่วนเลยครับ ก็น้องก็เต็มที่นะครับอ้าว ปรบมือให้น้องหน่อยครับ นี่คือสปิริตของนักแข่งนะครับสปิริตของนักแข่งและนี่คือเหตุผลนะครับทำไมต้นสังกัดจะไม่ค่อยปล่อยนักแข่งมาในการแข่งขันระดับต่างๆนะครับบางทีมันมีข้อผิดพลาดได้วันนี้เต็มที่กับทุกๆคนนะครับยินดีและดีใจกับนักแข่งท่านผู้ชมนะครับที่ ได้ชมฝีมือของน้องนะครับ ต้องบอกว่าน้องเต็มที่จริงๆนะครับ250ไม่ได้จับนานมาก นะครับ เดี๋ยวน้องขี่มาก็ปรบมือเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับเป็นกำลังใจด้วย อ๋อต้องบอกว่าวันนี้น้องก็เต็มที่นะฮะ ไม่ได้มีการ นะยกคันเร่งใดๆทั้งสิ้นนะฮะถึงเวลาก็ขี่เต็มที่เลยนะฮะก็โชคดีไม่บาดเจ็บนะครับ โอ้ ผมบอกว่าภูมิปีพัฒน์นี่บันทึกไว้ <laughs> ภาพเมื่อกี้บันทึกไว้ <laughs> บันทึกไว้ด้วยอ่ะ อ๋อโอเคเอาปรบมือให้น้องหน่อย ปรบมือให้น้องหน่อยครับไม่เจ็บก็ดีครับ เอาปรบมือให้น้องด้วยครับ ขอบคุณครับขอบคุณทีมงานราม77นะครับขอบคุณเต้ยเต้ยขอบคุณนะบุญตาวรรณลักษณ์นะครับขอบคุณโค้ชกอล์ฟ นะครับแล้วก็ขอบคุณทีมงานนะครับที่ยกกันมาตรงนี้นะครับขอบคุณนะเจด้วยเอาละครับยาวมาเลยทีเดียวนะฮะผลการแข่งขันก็คงจะเห็นว่าโอชินั้น ก็รักษาเขาเรียกว่า ในส่วนของไม่จะบอกว่าศักดิ์ศรีนะต้องบอกว่าก็อย่างน้อยนิดนึงก็สู้กันได้เต็มที่นะโอชิก็คว้าที่หนึ่งไปในการ นะฮะเป็นบททดสอบนะให้รู้ว่าณภาคตะวันออกก็มีดีเช่นเดียวกันนะครับตำแหน่งที่1โอชิครับตำแหน่งที่2พนการบุญชาลีและตำแหน่งที่3วัฒนกัลยาครับถึงแม้วันนี้นักแข่ง ในรุ่นคลาส A จะมาไม่เต็มหมดนะฮะแต่สนามหน้าผู้ใหญ่โกะบอกแล้วว่าจะเปิด รถสูตรเปิดงานด้วย MX1 นะครับที่สนาม
อบตท่าช้างนะครับ สนามบ้านขอมเซอร์กิตอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีครับ
วันที่
23 พฤศจิกายนครับ อาทิตย์หน้าอีกอาทิตย์หนึ่งครับ เว้นอาทิตย์หน้าแล้วก็อีกอาทิตย์หนึ่งนะครับ พบกันที่จันทบุรีครับ
ครับผมแล้วพบกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าน้องนิโม่เขาช่วงว่างเว้น นะฮะในช่วงของฤดูกาลการแข่งขันว่าน้องนิโม่ผมว่าน้องนิโม่น่าจะไปนะฮะไปเที่ยวจันทบุรีกันนะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านครับที่ติดตามชมการแข่งขันนะครับวันนี้ต้องขอบคุณนะน้ำมันเครื่องอิเดมิสึครับ ขอบคุณไฮสปีดครับขอบคุณโซ่รถจักรยานยนต์ DID นะครับขอบคุณปตท.สี่แยกหนองปรือบริษัท นะที่สาขาบ้านบึงนะครับ แล้วก็ขอบคุณเสียเต้นะฮะนอร์ดิกเมลเทนแอนโชคคงคำนะครับแวะมาร้านอาหาร Nordic Mountain Restaurant ได้นะครับนอกเหนือจากนั้นก็ต้องขอบคุณนะฮะโชควินัยรีสอร์ทนะครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พร้อมกับขอบคุณ ผู้ใหญ่ธนกิจสิงโตทองนะครับหรือว่าผู้ใหญ่กบแล้วก็วันนี้ก็ผู้ใหญ่ดำด้วย นะฮะ
พูดแล้วเมื่อจะหมดลังลิกแปดรุ่นแล้ว
เอาละครับก็เขายังแข่งไม่จบแล้วผู้ใหญ่ เอาละครับตอนนี้เดี๋ยว นะฮะก็ยังไม่จบการแข่งขันเลยนะครับเพราะว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นโอเพ่นเลยทีเดียว โออิชิพัฒกรครับยังไปเต็มๆแบบ ห่างหายเลยนะฮะก็เป็นของดีภาคตะวันออกอีกคนหนึ่งครับสำหรับโออิชิพัฒกรวริยะวงศ์ธรแชมป์ holeshot ด้วยนะครับ รับ holeshot ไปเป็นแสนเลยนะครับ จาก Honda Asia บ่อวิน นะฮะ Honda Asia บ่อวิน S Motor Racing นะฮะไทย Honda นะให้การสนับสนุนด้วยเช่นเดียวกันครับ ก็เป็นของดีเมืองจันทร์เหมือนกันนะฮะสำหรับโอชิพัฒกรปริยะวงศ์ธรนะฮะขอให้น้องนีโม่ปลอดภัยนะฮะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เอาแล้วครับวัฒนกัลยาติดแล้ว คุณแม่ว่าไงล่ะเนี่ยไล่ไปไล่มาพูดไหลๆไปแป๊บเดียวติดแล้ว หรือจะวัดกับวัฒนกัลยา ลองลายคามดูสักรอบนี้ เอาแล้วครับธงหมากลุกมาแล้วครับ ปรบมือให้โอชิหน่อย และตำแหน่งที่สอง แชมป์ MX2 Junior ครับเฮ้ยเกือบไป หัวใจจะวายเข้าเป็นที่สองครับสำหรับพนักการบุญชาลีและวัฒนะ